สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า อันคลิปนี้หั้นป้าแอ๋วหั้นมาถ่ายคลิปแม่หมูลูกอ่อนของป้าแอ๋วเนาะจ้า หลังคลอดได้ 2-3 มื้อ อันป้าแอ๋วได้เอาใบตองกล้วยของกล้วยน้ำว้าสดให้เพิ่นกินเนาะจ้า คลิปนี้ป้าแอ๋วก็เลยจะมาถ่ายคลิปแล้วก็เว้าสู่พี่น้องฟังว่า การที่เราเอาไอ้ใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่ ให้แม่หมูหลังคลอดกินนี่เนาะจ้า มันดีมีประโยชน์แนวใดสำหรับสุขภาพแม่หมู แล้วก็สุขภาพลูกหมูเนาะจ้า จะมาเว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้า แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงหมูใหม่ อาจจะบ่ทันมีประสบการณ์เนาะจ้า ก็สิเว้าสู่ฟังว่าผลดีมีประโยชน์ของใบตองกล้วยสดนี่ ของกล้วยน้ำว้านี่ ดีต่อสุขภาพหมูแนวใดเนาะจ้า ในคลิปนี้ แต่ว่าก่อนสิไปเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้า ก็อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปป้าแอ๋วใหม่ๆเนาะจ้า สนใจในการเลี้ยงหมูเนาะจ้า แล้วก็ถูกใจคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ด ก็อย่าลืมเด้อจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะจ้า เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำป้าแอ๋วไปเรื่อยๆเนาะจ้า คันถูกใจคลิปเนาะจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ได้จ้า แล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการกดติดตามใหม่เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะจ้า ในคลิปนี้หั้นป้าแอ๋วก็อยากเอานำเรื่องการให้แม่หมูกินใบตองกล้วยน้ำว้าสดนี่เนาะจ้า มันดีต่อสุขภาพแม่หมูและสุขภาพลูกหมูแนวใดเนาะจ้า คลิปนี้ป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟังจ้า มาเว้าถึงไอ้แม่หมูไอ้หลังคลอดก่อนเนาะจ้า สำหรับแม่หมูหลังคลอดเนาะจ้าพี่น้อง เวลาเพิ่นคลอดลูกใหม่ในมื้อแรกเนาะจ้า เพิ่นจะบ่ค่อยกินอาหารเนาะจ้า แม่หมูไอ้ที่เพิ่นคลอดลูกใหม่ แล้วแม่หมูบางตัวนี่ <coughs> ก็อาจจะมีการถ่ายแข็งเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าท้องผูกนั่นนะ บาดนี้การที่เราให้เพิ่นกินใบตองกล้วยสดนี่ ในมื้อที่ 2 ที่ 3 เนาะจ้ะพี่น้อง มันสิไปช่วยระบบลำไส้ ระบบย่อยของเพิ่น ให้เพิ่นขับถ่ายได้ดีเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้ช่วงที่เพิ่นคลอดลูกใหม่นี่ แม่หมูเพิ่นจะบ่ค่อยทันอยากกินอาหารพวกไอ้ที่มีกากหยาบเนาะจ้ะ บ่ว่าเป็นรำหรือว่าอาหารไอ้เม็ดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เพิ่นท้องผูกเนาะจ้ะ ถ่ายแข็ง เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากเบ่งแฮงเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นคลอดลูกใหม่ บาดนี้ถ้าเพิ่นกินพวกไอ้ใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่เนาะจ้ะ หรือว่าต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่ เราก็ให้กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง มันจะดีต่อไอ้ระบบขับถ่าย ระบบย่อยของเพิ่นเนาะจ้ะ ให้เพิ่นถ่ายง่ายถ่ายสะดวกน่ะนะจ้ะ เนี่ย เพิ่นหย่ำๆกินจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บางทีเพิ่นก็คายออกนะจ้ะ กากมันหั้นนะ เพิ่นก็ดูดกินแต่น้ำมัน สำหรับแม่หมูเนาะจ้ะ มันดีต่อสุขภาพแม่หมูจั่งซี้ล่ะจ้ะ ให้เพิ่นขับถ่ายสะดวกสบาย บ่เฮ็ดให้เพิ่นท้องผูกเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ในส่วนของลูกหมูน้อยนะจ๊ะพี่น้อง แม่เพิ่นได้กินใบตองกล้วยสดแนวนี้เนาะจ้ะ ลูกหมูได้กินนมนำแม่ก็สิได้กินสารอาหารจากใบตองกล้วยสด คือมันก็เป็นยาสมุนไพรสำหรับประจำฟาร์มของป้าแอ๋วเลยเนาะจ้ะ การที่ให้แม่หมูกินใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่ ป้องกันเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูน้อยบ่ให้ลูกหมูน้อยมีอาการท้องเสียถ่ายเหลว หรือว่าถ่ายเป็นเหลวๆเหลืองๆนั่นนะจ๊ะพี่น้อง เราให้กินป้องกันไว้นี่เพราะว่าลูกหมูนั่นระยะแรกเกิดอายุ7มื้อถึง10มื้อนี่มักจะเป็นโรคท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะพี่น้อง การที่เราให้แม่หมูกินน่ะหลังคลอด2-3มื้อหลังที่เพิ่นคลอดแล้วนี่ให้เพิ่นกินใบตองกล้วยน้ำว้าจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง มันดีต่อสุขภาพลูกหมู เพราะว่าลูกหมูป้าแอ๋วนั่นจะบ่มีท้องเสียถ่ายเหลวเลยเนาะจ้ะ ให้แม่เพิ่นกินใบตองกล้วยสดหลังคลอดแบบนี้ เพราะว่าเราป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่ลูกหมูสิท้องเสียเนาะจ้ะ ก่อนที่ลูกหมูนั่นสิถ่ายเหลว เราให้กินพวกใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าก่อน ป้องกันไว้ บาดนี้ปัญหาลูกหมูท้องเสียนี่ก็จะบ่เกิดขึ้นกับลูกหมูน้อยของเราเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาเว้าถึงวิธีระยะเวลาเอาให้แม่หมูกินเนาะจ้ะ ก็คือใบตองกล้วยนี่เราให้เพิ่นกินหั้นตามหลักอีหลีก็ให้เพิ่นกินตอนเช้ากับตอนแลงเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนเช้านี่ก็ให้เพิ่นกินจัก2ก้าน ตอนแลงหั้นก็ให้กิน2ก้านเนาะจ้ะ กินติดต่อกันอยู่จัก4 ถึง 7 วันนี่นะจ๊ะพี่น้องบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะให้เพิ่นกินติดต่อกัน ปัญหาลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวนี่จะบ่เกิดขึ้นกับลูกหมูในฟาร์มของเราเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เว้าสู่พี่น้องฟังเพื่อพี่น้องอยากนำไปเฮ็ดไปใช้กับหมูในฟาร์มเจ้าของเนาะจ้ะสำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่อาจจะบ่ทันรู้เรื่องนี้เนาะจ้ะหรือว่าผู้กำลังสิเริ่มต้นเลี้ยงหมูใหม่และกำลังคิดว่าอยากสิเลี้ยงหมูแล้วบ่ทันได้เลี้ยงเนาะจ้ะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพอได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้ะบัดนี้ใบตองกล้วยสดกับต้นกล้วยน้ำว้าสดนี่เนาะจ้ะพี่น้องกินหลายนี่ก็บ่มีอันตรายแล้วก็บ่มีผลเสียกับสุขภาพแม่หมูลูกหมูเนาะจ้ะให้เพิ่นกินได้หลัง7มื้อไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องที่ว่าเราให้กินติดต่อกันหั้นถ้าพี่น้องสะดวกมื้อใดก็หาให้เพิ่นกินก็ได้จ้ะพี่น้องให้เพิ่นกินเป็นประจำต่อไปเลยก็บ่มีปัญหาเนาะจ้ะใบตองกล้วยสดแล้วก็ต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าดีต่อสุขภาพแม่หมูกับลูกหมูเนาะจ้ะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจั่งว่าป้าแอ๋วมาถ่ายคลิปลูกหมูน้อยของป้าแอ๋วแล้วก็เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเพื่อสิมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะนำไปให้หมูในฟาร์มกินป้องกันบ่ให้เกิดปัญหาลูกหมูท้องเสียเนาะจ้ะเพราะว่าปัญหาลูกหมูน้อยท้องเสียนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคนเลี้ยงหมู ถ้าปล่อยให้ลูกหมูท้องเสียติดต่อกันนี่หลายมื้อเนาะจ้ะ หรือว่าถึงอาทิตย์หนึ่งนี่ ระยะกำลังกินนมแม่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง โอกาสที่สูญเสียลูกหมูนั่นสูงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าลูกหมูท้องเสียติดต่อกันหลายมื้อนี่ ก็สิเป็นเหงาๆเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่อยากกินนมแม่ แล้วก็นอนซมก็สิเป็นไข้ อีกบ่โดนก็ตายเนาะจ้ะ บาดนี้เฮาหั้นถ้ารู้วิธีป้องกันนะ เฮาก็อยากให้ป้องกันไว้เนาะจ้ะ จั่งว่าป้าแอ๋วอยากนำเรื่องนี้มาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าก็เว้าสู่พี่น้องฟังมาหลายคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง เรื่องปัญหาลูกหมูน้อยท้องเสียเนาะจ้ะ วิธีแก้ไข แต่ว่าในคลิปนี้ก็พอดีมานั่งเฝ้าลูกหมูเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอาไอ้ใบตองกล้วยมาให้แม่เพิ่นกิน ก็เลยมาถ่ายคลิป แล้วก็อยากเว้าสู่พี่น้องฟังอีก สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ อาจจะบ่ทันได้เบิ่งคลิปเก่าๆของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วก็นำเรื่องนี้มาเว้าสู่ฟังอีกเนาะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมเนาะจ้ะพี่น้อง คันถูกใจคลิปป้าแอ๋วเฮ็ดให้เบิ่ง ก็กดติดตามช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วไว้แหน่เด้อจ้ะ เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำป้าแอ๋วไปเรื่อยๆนะจ้ะ ป้าแอ๋วก็ถ่ายคลิปนี่ล่ะเว้าสู่พี่น้องฟัง การเลี้ยงหมูแบบบ้านๆเนาะจ้ะพี่น้อง คอกก็คอกแบบบ้านๆ เฮ็ดตามไอ้วัสดุหาได้ในฮั้วสวนเจ้าของน่ะจ้ะ ไม้ไผ่ ไม้ยูคาเนาะจ้ะ อันหลังคาก็เป็นหญ้าคาเกี่ยวเอานำไร่ในนาเจ้าของนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เอามาไพแล้วก็มาซ่อมแซม เฮ็ดไปนำทุกปีเนาะจ้ะ บ่ได้สวยหรู บ่ได้สวยงามดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมูมันอยู่สบายเนาะจ้ะ ผลดีของการเฮ็ดอันคอกแบบบ้านๆเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันประหยัดต้นทุนเฮาผู้เลี้ยงหมูเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันซื้อให้เพิ่นกินนี่ก็เบิดหลายเนาะจ้ะพี่น้อง คอกเพิ่นนี่ถ้าเฮ็ดพอประหยัดได้ ไม้หาได้ในฮั้วในสวนเฮาก็หาเอามาเฮ็ดเนาะจ้ะ ไม้ไผ่ ไม้ยูคา เฮาปลูกไว้นำหัวไร่ปลายนาก็มีประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ เว้าหลายยายห่าง เว้ายาวไปแล้วล่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอดเนาะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิมีเรื่องหยังมาเว้าสู่กันฟังอีก สวัสดีจ้า